สวัสดีค่ะวันนี้นะคะบิวก็จะมาทำสไลม์ตามคำขอกันนะคะเป็นสูตร ไม่รู้ช่างมันเถอะ ของที่ต้องเตรียมนะคะก็มีถ้วยและช้อน นะคะ ไม่ตัดต่อออกแล้ววงเล็บตรงไหนเอาใหม่อันนี้มันคือช้อนที่เราต้องใช้นะกาวซื้อมาใหม่เมื่อกี้คิเรอิซื้อมาใหม่เมื่อกี้เหมือนกันอย่างแรกนะคะก็เอากาวน้ำใสใส่ลงไป ห่วย แป๊บหนึ่ง ถึงจุดแล้วเปิดผลไม่ออกบิวจะใส่หมดขวดเลยนะอันนี้30 บาทเนี่ย ซื้อมาจากเซเว่น โห ใส่มากดูดิแล้วไอ้แค่เนี้ยเนี่ยแค่เนี้ยนะคะกาวยูหง30 บาทเลยนะบอกให้ เพราะบิวไปเซเว่นมามีแค่กาวน้ำใสแบบเนี้ยแบบอื่นไม่ กาวลาเท็กที่บิวใช้ที่บิวชอบและบิวใช้นะโอ้ยยังดีกว่านี้เยอะเลย14 บาทเห็นบิวปิดอย่างนี้บิวไม่ได้ทำอะไรนะคะทุกคน ทิ้งค่ะ ต่อไปนะคะบิวก็จะใส่คิเรอิค่ะนี่นะคะคิเรอิซื้อมาใหม่นะอันนี้ไม่ได้แกะเลยเอาจริงๆบิวไม่โกหกซื้อมาใหม่ แปะไว้ที่กล้องเลย ตลกแล้วมันไม่เห็นหน้าบิวสินะคะซื้อมาใหม่นะ จริงๆนะคะซื้อมาใหม่จริงๆซื้อจากเซเว่นอีเลฟเว่นเอ้ยไม่ใช่เซเว่นอีเลฟเว่น3 ปั๊มนะคะที่เขาบอกมา เขาบอกเนื้อฟูมากมากแค่ไหนบิวไม่รู้ต้องมาลองดูกัน ลม 1 2 3 4บิวจะใส่4 ปั๊มเพื่อความฟูและนานแล้วก็คนนะคะทุกคน คนจนเข้ากันเมื่อคนเสร็จเนื้อก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน แบบเนี้ย เนี่ยมันจะยีดีแบบเนี้ย แล้วเขาก็บอกให้ใส่กลีเซอรีนบอแหละ1/2 1/3 1/4อะไรก็ไม่รู้กูไม่รู้จักนะคะ กลีเซอรีนบอแหละผสมน้ำนะ ไม่มีกลิ่นอะไรเลยนะคิดว่าจะมีกลิ่นเหม็นนะเนี่ยแต่พอนมก็ไม่มีกลิ่น ใช้กลิ่นนี้นะใช้ช้อนใหม่บิวใช้ช้อนเก่าไม่ใช้ช้อนใหม่ดีกว่าบิวเตรียมมาหลายช้อนนะคะ เนี่ยมาอะไรก็ไม่รู้เนี่ยอ่านไม่ออก11 บาท อ่านออกขี้เกียจอ่าน นี่ค่ะ ใส่ไปนิดนึงใส่ทีละนิดทีละนิดนะคะ หวาน แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะทุกคนคนจนแบบจะเป็นสลามอ่ะแค่นี้ก็ได้แล้วบิวจะใส่อีกช้อนหนึ่งนะคะไม่รู้จะพอปะบิวจะใส่อีกช้อนหนึ่งนะเพราะว่าอันนี้มันใกล้ได้แล้วเนี่ย มันยืดได้แล้วนะ มันฟูมากเลยอะเอาตรงๆนะบิวจะใส่อีกช้อนนึงนะคะทุกคนเพราะว่าอันนี้มันยังไม่ได้ผลนะบิวก็จะใส่อีกช้อนหนึ่ง น่าจะเป็น4 ช้อนแล้วมั้งเนาะ ดูขวดอันนี้กับสลามสิคะโอ้โหดูใกล้ๆเลยนะ ดูดิมันละมุนละไมน่ารักมากเลยมันเหมือนกับบ้านคิตตี้มันน่ารักโอเค มันใกล้เป็นสลามแล้วนะคะเนี่ยความยืด นะคะมันก็เริ่มติดช้อนแล้วนะคะเป็นสลามหรือยังก็ไม่รู้นะ บิวดูเป็นนะแต่ว่าเนี่ยมันฟูมาก เขาบอกให้ใส่คิเรอีแค่3ช้อนนะคะกาวให้มากกว่าคิเรอีนี่คิเรอีมากกว่ากาว ไม่รู้ ใส่ไป4ช้อนและชีวิต นะคะทุกคน เดี๋ยวบิวจะคนไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ถ้าจะใส่คิเรอีเพิ่มจะใส่คิเรอีเพิ่มนะคะก็มาคุยกันอีกทีนะ เฮ้ยทุกคนคะบิวจะลองเพิ่มอีกช้อนหนึ่งนะเพราะว่ามันยังไม่ค่อยเป็นอะมันฟูมากเลยอะเดี๋ยวบิวขอปรับมุมกล้องก่อนนะคะแป๊บนึงขอปรับมุมกล้องเนี่ยเห็นเนื้อสลามไหมอะ เป็นแบบฟูๆนุ่มๆแบบนี้เลยเนี่ย นี่ดูนะ ฟูๆนุ่มๆแบบนี้เลย บิวว่ามันน่าจะยังไม่เป็นสลามนะจริงๆนะแกมันยังไม่เป็นสลามบิวจะใส่อีกช้อนหนึ่ง ตั้ง5ช้อนเลยนะ ค่ะตอนนี้นะคะก็ยังไม่เสร็จนะคะ นี่นะ มันเหลวเนาะ เอาเหลวๆเดี๋ยวบิวต้องใส่นะคะ ตอนนี้นะคะบิวใส่ไปครึ่งช้อนนะแล้วบิวก็จะคนไปเรื่อยๆค่ะทุกคนนะคะตอนนี้นะคะบิวก็ทำทุกอย่างเสร็จหมดแล้วนะเดี๋ยวบิวจะมาเตือนสูตรสลามกันเลยนะคะอย่างแรกนะคะก็กาวน้ำใสคิเรอิเท่าไหร่เดี๋ยวบิวเขียนไว้ให้นะคะ และ คิสรีมาแล้วนะคะทุกคนเนื้อเป็นอย่างนี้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  คลิปนี้บิวขออนุญาตไม่ตัดต่อนะคะเพราะมันเกิน5นาทีไปแล้วอุ้ยชิต โอ้โหติดอีกแล้ว หากันทั่วบ้านทั่วเมือง เฮ้ยอย่าสิลูกเนื้อมันดีมากเลยนะตรงๆเนี่ยเอาตรงๆเนื้อมันดีมากเลยบิวขอดึงเมื่อกี้สลามติดขนหน้าแข้งนะคะ เราดึงออกมาเรียบร้อย นี่นะคะเนื้อก็จะเป็นแบบนี้นะคะ บิวจะไม่ตัดต่อแล้วเพราะบิวขี้เกียจ อันนี้นะคะก็เพิ่งทำเสร็จนะไม่ใช่ไม่ติดมือเลยมันก็ติดมืออยู่นะเนี่ย ติดมือแบบก็เยอะอยู่แต่ไม่เยอะมากนะคะทุกคน ให้ดูเนื้อดีๆนะชัดๆ ดูเนื้อชัดๆนะคะทุกคน เนื้อมันเหมือนย้วยๆเหลวๆนะคะ ความจริงก็มีความเนื้อแน่นอยู่ในตัวนะคะ คิเรอินี่บิวไปซื้อมาใหม่เลยอะ ยังไม่ได้ใช้สักหยด เพราะว่าจริงๆก็มีอยู่นะอันเก่าแต่ว่า ปู่เอาไปใส่ อะไรก็ไม่รู้ เลยต้องซื้อใหม่อ่ะ อันเก่าแม่ซื้ออันใหม่เราซื้อ คิเรอิ ใช้สำหรับล้างมือ ฟูมากเลยนะคะนี่ ไปมานอกเรื่องแล้วเนาะ ฟูมากนี่นะคะทุกคน แผ่ได้บางนะ บางนะคะทุกคน โอ้ยฟิน ฟินนะโอ้ยติดมือ ติดมือจริงๆนะคะสูตรนี้แต่ว่าก็แก้ขัดได้นะบิวนวดนานมากเลยกว่าจะได้มาเปิดกว่าจะได้มาตัดเปิดหาคนเนี้ยเอาตรงๆนะ บิวนวดนานมากชิ้นเนี้ย แต่มันก็ต้องใช้เวลาในการทำนะคะโดยเฉพาะกาวน้ำใสนี่ต้องใช้เวลาเป็นอย่างมาก บิวใส่อ่ะทบทวนนะคะบิวใส่ กาวน้ำใส ยูฮูหมดขวดนะคะคุณจะใช้ตาอะไรก็ได้ แต่ถ้ายูฮูหมดขวดก็เท่ากับ1ช้อนช้อนหนึ่งก็ประมาณนี้ค่ะ ช้อนแบบนี้ค่ะประมาณนี้นะคะ ประมาณ6ช้อนนะคะให้บิวเดานะเป็นกาวน้ำใสตามมงตามม้าอะไรก็แล้วแต่นะคะแล้วก็สบู่คิเรอินะคะ4หัวปั๊มนะคะเพื่อนบอกเอาแค่3หัวปั๊มนะ3 ถึง 4แล้วกันนะจริงๆบิวก็จะเอา3แหละแต่ว่าบิวว่าอุ๊ยมันไม่ฟูเลยเอา4ไปเลยเพราะในชีวิตไม่เคยทำสลามจากคิเรอิ ทำสลามอย่างอื่นเยอะมากแต่ไม่เคยทำจากคิเรอิอ่ะ เพราะว่าตอนจะทำสลามใช่ปะคิเรอิก็ไปอยู่ข้างล่างอยู่กับน้องชายแล้วนะคะ อยู่กับน้องชายน้องชายเอาไปแล้วพอน้องชายใช้หมดขวดแม่กะว่าจะซื้อมาเติม ปู่ใส่น้ำมันเรียบร้อยแล้ว หาไหม เดี๋ยวพี่จะให้ดูตอนมันแผ่นะคะ มันน่าจะเป่าได้อยู่นะ เดี๋ยวบิวขอทดลองเป่าแป๊บนึง อันนี้คือพัดลมของบิวนะคะ เป่าได้ปะดู ได้นะ เป่าได้นะคะทุกคนอันนี้บิวเอาเบอร์1นะคะ นี่ค่ะเบอร์1ของพัดลมนะคะ เฮ้ย มาแล้ว เฮ้ย what the ดีนะเป็นกระปุกดีนะเป็นน้ำยาทำสลามที่ปิดฝาไว้แล้วถ้าไม่ปิดฝานี่เสียดายแย่เลย จิ้มฟินมากเลยนะคะ ไม่มากหรอกแต่เดี๋ยวก็จิ้มฟิน เนื้อมันตอนแผ่นะ เล่นจึงสนุกมากเลยโห9 นาทีแล้วนะคะตอนนี้ คุณดูได้จากตรงนี้เลยนะคะ9 นาทีตรงนี้โหสลามติดมือ อยากตัดต่อหรอกนะแต่ว่าต้องตัดต่อไม่เกิน5 นาทีนะเมาส์กัน9 นาทีแล้วนะคะอันนี้ขอนอกเรื่องสักครู่นะคะ ใครที่ส่งสั่งเล่นมานะคะ บิวจะขอไม่คุยกับคุณอีกเลยนะคะ สั่งเล่นนะคะไม่ใช่คุยเล่นนะคะอันนี้ขอเป็นเรื่องสกูชี่นะคะใครที่สั่งเล่นบิวขอจะไม่คุยด้วยเลยนะคะ และบิวจะ ให้โอกาสคุณได้ถึง3ครั้งด้วยกันนะคะถ้าทำ ครั้งแรกให้โอกาสครั้งที่2ให้โอกาสแต่ครั้งที่3บิวจะลบไลน์คุณออกไปนะคะแล้วก็จะไม่คุยอีกเลย ถ้าจะเปลี่ยนหน้าไลน์บิวก็อาจจะจำไม่ได้แต่ถ้าเหมือนเดิม มาตรการนี้นะคะบิวขออนุญาตใช้มาตรการโหดนะคะเพราะว่าบิวไม่อยากให้ ใครโกงนะคะแล้วสงสารคนที่อยากซื้อนะคะว่าเอ้ยนี่สั่งเล่นนี่สั่งเล่นแล้วแบบ คนเขาอยากซื้ออ่ะอันนี้บิวเปลี่ยนกติกาใหม่นะ จองได้จนกว่าจะโอนเลยนะคะ จริงๆบิวปกติบิวมีวันจองนะไปไปมามาคนจองนะคะเขาขอจองนานหน่อยบิวก็เลยว่าเออดีๆเพราะว่าคนที่บิวจองนี่บิวเป็นคนรู้จักของบิวนะคะ เขาชื่อพี่พลอยนะคะเขาทำ channel ชื่อ channel อะไรวะพลอยอะไรนะ พลอยอะไรไม่รู้อ่ะแต่ว่าเขาชอบมาคอมเมนต์นะคะเป็นรูปสีชมพูนะ เป็นรูปสีชมพูกับตัวการ์ตูนนะคะ ลองไปดูของเขาได้นะคะมีคนติดตาม50กว่าคนแล้วนะ70 50นะ เนื้อก็จิ้มฟินมากนะคะแต่ว่าบิวถามหน่อยเล่นอย่างนี้ นี่นะคะ เห็นจิ้มฟินอย่างนี้นะคะ อุ้ยชิด อย่างหนึ่งนะคะต้องมี baby oil นะคะ มี baby oil นะคะ ไม่มีนี่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะแต่ว่าต้องรอให้เนื้อเซตตัวนะคะอันนี้ไม่ต้องรอค่ะ ใช้เลย อันนี้เป็นสลามที่สูตรมีคนบอกมานะคะว่าให้ทำนะคะตอนนี้บิวก็รับคำท้านะคะ เล็บตรงไหนเดี๋ยวบิวคลิปหน้านะคะบิวก็จะทำปิดตาทำสลามค่ะมีคนท้ามาอีกแล้ว นะคะคนคนเดียวกันเลยนะเขาท้าเยอะเลยว่าเราจะทำนะ ปิดตาทำสลามภายใน2 นาทีนะคะแต่ก็ต้องรอหน่อยนะเพราะว่าพี่ของบิว ไม่ให้ยืมโทรศัพท์นะคะก็ต้องรอจนแม่กลับมานะคะทุกคน ไปแล้วค่ะทุกคนกับสูตรสลามสูตร บิวขออนุญาตตั้งชื่อนะคะเพราะว่า คนที่คิดสูตรเองเนี่ยก็อาจจะไปเอาสูตรของคนอื่นนะคะและถ้าใครเป็นเจ้าของสูตรนี้ก็ขออภัยด้วยนะคะบิวขออนุญาตตั้งสูตรเองนะ ชื่อสูตร คิเรคิเรนะคะ สูตรคิเรคิเรแต่ไม่มีอีนะ ชื่อมันแบบเนื้อมันมุ้งมิ้งอะ ใส่กากเพชรนี่แบบมุ้งมิ้งมาก บูเลยอยากจะตั้งชื่อสูตรนี้ว่าสูตรคิเรคิเรนะคะ เนี่ยคิเรคิเรแบบเนี้ย อันนี้ใช่ไหมคะก็อ่านว่าคิเรอิคิเรอิแต่ของบิวจะไม่เอาอย่างนี้นะคะบิวจะคิเรแล้วก็คิเรนะคะ ชื่อสูตรคิดง่ายนะคะ สูตรคิเรคิเรนะคะ สูตรเทเคเทเคตลกแล้วตลกแล้ว อย่าไปพูดนะคะไม่ดี แบะเฮ้ย ติดหนังสือติดสกุชชี่ oh my god วันนี้นะคะ บิวก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย